สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ฟันช้าง หรือกรามช้างนะครับ จะเป็นส่วนฟันนะครับของช้าง ความเชื่อโบราณ ฟันกรามช้าง ช้างเป็นสัตว์ใหญ่ คู่บ้านคู่เมือง น่าเกรงขาม ฟันกรามช้าง จึงเป็นที่เสาะแสวงหา ของพรานป่า และนักเล่นเครื่องราง ประเภทของทนสิทธิ์ เพราะสมัยก่อน เมื่อช้างตายลงในป่า ก็จะเหลือแต่ซาก ฟันกรามช้าง ซึ่งมีลักษณะที่สวยงาม นำมาเป็นเครื่องประดับ และนำมาทำเป็นเครื่องรางของขลังได้ โบราณได้กล่าวคุณประโยชน์ไว้ว่า ถ้ามีอาการแพ้ ผื่นคัน ให้ใช้ใบส้มเสี้ยว ต้มกับฟันกรามช้าง แล้วนำมาอาบ จะลดอาการคัน และหายได้ ตามคติโบราณ เชื่อว่า ฟันกรามช้าง เหมาะสำหรับเจ้านาย ผู้มียศมีศักดิ์ เช่นนายทหาร นายตำรวจ ผู้เป็นใหญ่เป็นโต ผู้มีบุญมีวาสนา จึงจะได้ครอบครอง โบราณว่า ผู้ใดได้ครอบครองกรามช้าง จะหนุนดวง ส่งเสริมบารมี ได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ ลูกน้องบริวารเกรงขาม มีแต่คนรักคนเมตตา ทำมาหากินคล่อง มีโชคมีอำนาจวาสนา ช่วยดลหนุนส่งให้เจริญรุ่งเรือง ยังมีอุปเท่ห์การใช้ คนโบราณมักนำฟันกรามช้าง ชิ้นเล็กๆ แช่ไว้ในตลับสีผึ้ง ที่ใช้ทาปาก เพื่อใช้ทาปาก ปกครองบริวาร ให้เชื่อฟังคำสั่ง ก็มีการเอามาทำเป็นเครื่องประดับด้วยนะครับ เช่นเป็น ประกับมีดนะครับ ทำเป็นด้ามมีดนะครับ ชาวป่าชาวดง ก็มีความเชื่อว่า ฟันช้างที่ตายเองในป่า เพราะหมดอายุขัย หรือตายเองตามธรรมชาติ ที่ต้องไปหา หรือต้องขุดพบ ในป่า ของจากป่าพวกนี้ จะมีดวงจิตสัตว์ คอยคุ้มครองดูแลของสิ่งนั้นอยู่ ถือว่าเป็นของอาถรรพ์จากป่า ผู้ที่ได้พบเจอ คือผู้มีบุญมีวาสนา ได้ครอบครอง ถือว่าเป็นของดีจากป่า ที่เจ้าป่าเจ้าเขา บันดาลให้ จึงมีการนำมาแขวนคอบูชา เป็นเครื่องรางของขลัง ของพวกพรานป่า ชาวเขาชาวดง โดยเชื่อว่า ดวงจิตช้าง จะมาคุ้มครอง ของสิ่งนี้ สัตว์อื่นจึงมิกล้ามาทำร้าย เจ้าของฟันช้าง ที่บูชาอยู่ เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ชาวป่าชาวดง ถือเป็นของ เครื่องราง ของชาวป่า และเป็นเครื่องประดับได้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เอา ฟันช้างหรือกรามช้างมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ